คุณยังอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่สามนะครับเบรกหนึ่งเบรกสองที่ผ่านมาคุณผู้ชมเรียกว่าเรื่องราวสังคมแสบจริงๆพักดีกว่า ไม่ได้พักความแสบนะพักเรื่องทางสังคมมาเรื่องในวงการบันเทิงบ้างเพราะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับวงการบันเทิงอาจารย์เขาบอกเป็นเรื่องดังในโลกออนไลน์เกี่ยวกับคนแวดวงดูหนังเรื่องของเรื่องมันเกิดจากคุณต้อมยุทธเลิศผู้กำกับชื่อดังนะครับล่าสุดเขาจะมีภาพยนตร์บุปผาอลิกาโตอะไรเงี้ยเขาไปโพสต์ด่าเพจอวยไส้แตกคุณผู้ชมเพจนี้เป็นเพจที่เขาวิพากษ์วิจารณ์หนังนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาไปเขียนในอวยไส้แตกเขาเขียนอย่างนี้ครับอาจารย์เขาบอก เอ่อคือไปเขียนด่าอวยไส้แตกทำนองว่าเก่งแต่ในเพจมีแต่ความอิจฉาไม่เคยทำหนังตัวเองแต่ดันอวดฉลาดและมีอคติคือเดือดเดือดแทนคนทำหนังเขาบอกว่าหลังจากก่อนหน้านี้ในวงการบันเทิงไทยไม่ว่าเป็นผู้กำกับหรือนายทุนต่างก็ถอดใจเนื่องจากเห็นว่าคนไทยไม่นิยมดูหนังไทยเลือกแต่เลือกดูแค่บางค่ายเท่านั้นแต่หลังจากภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่แจ๊ส สี่จี ได้เข้าฉายเพียงวันแรกก็ทำเงินได้ถึง ยี่สิบห้า ล้านทำให้การวงทำให้วงการหนังไทยกลับมาคึกคักอีกครั้งกระแสตอบรับที่ดีมากขึ้นเช่นกันเป็นเพื่อนเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าคนดูส่วนใหญ่ไม่ได้ปัญญาอ่อนที่จะเชื่อคำวิจารณ์ต่างๆที่ดูถูกภาพยนตร์เรื่องนี้ผ่านรสนิยมส่วนตัวนะครับความแรงมันอยู่ตรงนี้ก็มีการเขียนด่าแอดมินเพจในลักษณะเหยียด เหยียดเพศมีบางคำที่เขียนอ่านไม่อ่านออกเสียงนะก็แบบถ้าเป็นทีมซึ่งหมายถึงกระเทยนะครับก็จะช่วยไป unfriend รับไม่ได้เอ่อรับไม่ได้เสพสังวาสทางรูอุจจาระนะครับเอ่อแอดมินก็มาตอบว่าถ้าจะด่าตนทำไมไม่หาข้อมูลให้ดีแต่กลับออกมาด่าเพราะสะใจตนเป็นเพียงคนดูไม่ใช่คนวิจารณ์หนังพูดไปตามเนื้อผ้าอะไรดีก็ชมอะไรไม่ดีก็ด่าท้ากลับไปอ่านวิจารณ์ที่เคยเขียนไว้ตอนแรกก็ด่ากันไปด่ากันมาครับแต่ว่ามีข้อความหนึ่งที่ทำให้คุณต้อมยุทธเลิศเนี่ยเธอยอมแบบยอมรับยอมแพ้ไม่เล่นด้วยซึ่งก็จริงๆเป็นการด่าเรื่องส่วนตัวนะเขาบอกฝากไปบอกต้อมด้วยนะว่าดีแล้วที่ลูกชายเนี่ยตายโหงตั้งแต่สี่วันแรกหลังคลอดขืนโตมาเจอพ่อแม่แบบนี้ก็ปลูกฝัง แบบความไม่ดีแล้วก็น่าจะตายคาตีนกระเทยอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งคุณต้อมก็ยอมแพ้แล้วก็บอกว่าไม่เคยคิดว่าสิ่งที่พูดจะรุนแรงกระทบใครถ้าต้องด่าผมให้เจ็บช้ำใจเนี่ยข้อความนั้นบรรลุผลแล้วมันรุนแรงสูงสุดจริงๆจริงๆก็เรียกได้ว่า
คือเขาก็เจ็บจริงๆนะคะ
เป็นเรื่องทะเลาะกันแล้วก็ทำร้ายจิตใจกันไปมาจนแบบก็น่าสงสารคุณต้อมที่ถูกตีกลับไปแบบนั้นอาจารย์ว่ายังไงเรื่องนี้
คือพี่ว่านะประการที่หนึ่ง
ครับ ครับ
พี่เป็นคนที่ดูหนังพจน์เกือบทุกเรื่อง
ครับ
พจน์เขาเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์
ครับ
นะครับ เขาทำหนังอาจจะไม่ถูกใจคนที่เอาทฤษฎีเข้ามาจับ แต่เขาทำหนังได้ถูกใจตลาด
อ่ารสนิยมคนไทยเนาะ
อันนี้คืออ่านะส่วนที่หนึ่งเขาทำเป็นอย่างนั้น ทีนี้คนบางคนเนี่ยเขาไม่ได้มีรสนิยมในลักษณะแบบเดียวกับที่ พจน์ทำ
ครับ
เขาก็เลยไม่ชอบ
อืม
เขาก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคนที่ชอบก็ควรจะเคารพคนที่ไม่ชอบ
ครับ
โดยที่คนที่ไม่ชอบการวิจารณ์เราก็ต้องดูว่าใช้ถ้อยคำอย่างไร
อ่า
นะครับถ้าใช้บอกว่าฉากนั้นเป็นอย่างนี้มันไม่น่าเป็นไปได้
อ่ะ
การแสดงอันนี้ดูรู้สึกว่ามันจะมากไปหน่อยอันนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าบอกอีเดียดจังเลยอะไรมันทำโง่ๆแบบนี้วะ ช่วยที่สุดแล้วอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะนี่พี่ก็ไม่ได้อ่านว่าอวยไส้แตกเนี่ยเขาวิจารณ์ด้วยถ้อยคำแบบไหนอย่างไรนะครับ ทีนี้ประเด็นถัดไปก็คือว่า <coughs> เมื่อมีการเขียนแบบนี้ คุณต้อมไม่เห็นด้วยกับการเขียนของเขา
ครับ
ก็ไม่น่าจะด่ากันขนาดนี้นะครับ เช่นทำไมจะต้องด่าไปถึงกระเทยทั้งกลุ่มทั้งพวก
ถึงเพศอ่าฮะ
นะคะนั่นเป็นการเหยียดเพศ
ครับ
นะคะ และอันที่สองนี่ไอ้คำว่าคนดูไม่ปัญญาอ่อนเชื่อตามคำวิจารณ์ต้องพูดทำไม ถ้าจะพูดก็พูดว่าคนดูมันก็มีรสนิยมแตกต่างกันไป หนังของพจน์ก็เป็นหนังที่ต้องด้วยรสนิยมของคนกลุ่มหนึ่งจึงสามารถทำเงินได้มันก็เขียนแค่นี้ก็พอ
กลุ่มหนึ่ง จบ ก็ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ไม่ต้องไปบอกว่าคำวิจารณ์ปัญญาอ่อนอะไรต่างๆนานาเหล่านั้นนะครับ
อ่า
เพราะอย่าลืมว่ามันก็มีสิ่งที่เป็นไปตามทฤษฎี และมันก็มีสิ่งที่ไม่เป็นไปตามทฤษฎีแต่ได้เงิน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เคยได้ยินผู้กำกับคนหนึ่ง
ครับ
เขาพูดว่า ผมทำสิ่งที่ถูกต้องดีงาม ดอกเบี้ยเต็มตัวผมเลย
แปลว่าขาดทุนนั่นเองต้องใช้หนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่ แต่พอผมลงไปคลุกน้ำเน่า น้ำเน่าล้างดอกเบี้ยหลุดจากตัวผมหมดเลย
แปลว่าบางทีก็ต้องทำงานตามรสนิยมของผู้ชม
ใช่
ด้วย
อ่าฮะแต่ก็อย่าถึงขนาดเผางาน
อ่า
นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็มีคนไปด่าเขา
ครับ
ว่าทำหนังแบบนี้ไม่อายเหรอ เขาก็ตอบว่าไม่อายเพราะผมได้เงิน เพราะฉะนั้นเนี่ย นักทฤษฎีก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามทฤษฎี
ครับ
ตามสิ่งที่เขาอยากเห็นความถูกต้องตามทฤษฎี แต่คนทำงานเขาต้องการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ทำไปตามที่เขาคิดว่าตลาดชอบ แล้วจะได้สตังค์ เพราะฉะนั้นคนที่ มีทฤษฎีจับก็ต้องใช้วาจาอันสุภาพในการวิพากษ์วิจารณ์
ด้วย
ส่วนคนทำหรือคนที่เป็นเพื่อนคนทำหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่ไม่พอใจคำวิจารณ์เหล่านั้นก็สามารถตอบโต้ได้วาจาสุภาพ ไม่ด่าทอต่อว่ากันนะครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งเวลาที่เราตำหนิกันเนี่ยเขาบอกว่าให้ตำหนิเนื้องาน
ครับ
อย่าตำหนิคน
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าหนังพจน์มีปัญหา ก็อย่าไปว่าว่าพจน์ไม่ดี
ครับ
ต้องบอกมันหนังมีปัญหาตรงไหนอ่า
หนังเรื่องเนี้ยใช่
ขณะเดียวกันถ้าเราไม่ชอบคำวิจารณ์ของอวยไส้แตก เราก็ไม่มาด่าว่าอวยไส้แตกเป็นคนยังไง
ได้
แต่เราต้องบอกว่าเนื้อวิจารณ์ของเขาประโยคไหนประเด็นไหนที่มันไม่ใช่ที่เราไม่เห็นด้วย
ก็แก้ต่างกันไป
ถ้าเป็นแค่นั้นมันก็จะไม่เกิดปัญหาต่างๆนานาเหล่านี้
ก็จะไม่เจ็บช้ำน้ำใจในเรื่องส่วนตัวอย่างที่เกิดขึ้น
อย่างพี่ไปดูหนังพจน์พี่สนุกนะ
ครับ
คือพี่จะไม่เอาประเด็นทฤษฎีไปจับว่าพจน์ทำอะไร
อืม
แต่พี่จะดูว่าพจน์ให้ความบันเทิงกับพี่ได้ไหม แล้วมันก็ได้จริงๆนะคะ
อืม จริงๆก็คือเหมือนกับเราเลือกเลือกที่จะไปชมภาพยนตร์แบบที่อยากเราอยากได้บางเรื่องเราอยากชมสารคดีเราก็ได้ความรู้ป่ะหนังพี่พจน์ต้องดูเอาสนุกเอามัน
ใช่
ดังนั้นก็จะจบ
คือมันขึ้นอยู่ว่าเราสร้างความคาดหวังได้ ได้ตรงกับหนังเขาไหม ซึ่งข้อนี้พี่ขอพูดเลยไปนิดหนึ่ง
ครับ
ต้องขอตำหนิ คนทำโฆษณาหนังหลายเรื่อง
ครับ
นะคะ เป็นการโฆษณาที่ทำให้หน้าหนังเนี่ยไปอีกทางหนึ่ง แล้วเนื้อในเป็นอีกทาง
อ่า
แล้วคนก็ผิดหวัง
อย่างนี้คนจะผิดหวัง
นะ อย่างเช่นพี่ไปดูหนังเรื่องเกรียน โอ้โหทำหน้าหนังมาเนี่ยเป็นเรื่องของเด็กเกรียนอย่างมากเลยนะคะ ดีนะ ว่าพี่ไม่ได้รังเกียจเกรียน ถ้าพี่รังเกียจเกรียนพี่ไม่ไปดูแล้ว
อ่า
แต่พอเข้าไปดูนะครับมันเป็นหนัง coming of age คือเด็กตั้งแต่มัธยมแล้วก็โตนะคะความเกรียนมันมีอยู่แค่ยี่สิบนาที
อ่า นิดเดียว
หลังจากนั้นเป็นหนังดราม่าเป็นหนังชีวิตของเด็กที่มันมีปมมาตั้งแต่สมัยนักเรียนทำให้ชีวิตมันไม่มีความสุข เพราะไอ้ความเกรียนที่มันเกิดขึ้นตอนเรียนมัธยมเนี่ยมันแค่ยี่สิบแต่หนังเนี่ยมาทำโปสเตอร์ทำให้เป็นหนังเกรียน
เราก็คิดว่าจะเป็นวัยรุ่นทั้งเรื่อง
เพราะฉะนั้นคนบางคนที่ก็ไม่ชอบเด็กเกรียนเขาก็ไม่ไปดู
อ่า อ่า
ทั้งๆที่หนังส่วนหลังเป็นดราม่าที่ดีมาก เนี่ยเนี่ยเรื่องเนี้ย
อ่า เรื่องนี้
อ่า
อ๋อที่ต้องเจเจเล่น โอ้ไม่เคยดูเลยจาน
พี่ไปดูพี่ชอบจะบอกให้ แต่ถ้าเกิดว่าพี่เป็นคนรังเกียจเกรียนนะพี่ไม่ไปเนี่ยต้นพี่จะเสียดายที่ไม่ได้ดูหนังดราม่าเรื่องนี้
อืม โอ้เดี๋ยวต้องไปหาเรื่องนี้มาดู
แม้แต่เรื่องพรางชมพูที่พี่เล่น
ครับ
นะคะ มันก็เป็นหนังดราม่าอีกเรื่องหนึ่ง แต่ปรากฏว่าคนโฆษณา
เป็น
ฮาป่าแตก
อ่ะได้อ่ะหนังตลกเลย
พี่บอกกูเล่นกูยังไม่ฮาเลย <laughs> มันเป็นหนังอมยิ้มเฉยๆมันเป็นหนังแล้วมันเป็นหนังที่เอ่อเป็น philosophy มากเลยนะ ก็คือว่ากระเทย นะคะ ถูกเกลียดชังโดยทหารที่ถูกส่งให้ไปรับหลังจากที่เครื่องบินเราตก
ครับ
นะครับ แล้วก็มีชนกลุ่มน้อยที่ค้ายาเสพติด ซึ่งโดนทหารพม่าไล่ล่าโดยปืน
อืม
และปรากฏว่าเรามาบรรจบกันเขาก็ข้ามแม่น้ำตรงเมืองกาญเราก็ข้ามแม่น้ำตรงเมืองกาญ คนพวกนั้นที่หนีปืนมาพอข้ามแม่น้ำเขาหลุดพ้นจากการถูกไล่ล่าแต่กระเทยข้ามแม่น้ำเสร็จแล้ว
ครับ
การถูกไล่ล่าโดยความเกลียดชังและทัศนคติของคนที่รังเกียจเกย์มันตามข้ามแม่น้ำมาด้วย
เห็นมาแต่
ปรัชญามันลึกจะตาย
อาจารย์แต่แต่ก็เข้าใจนะถ้าสมมติเราเรานี่ในคำโปเขาบอกว่ากรีดกราดกระกรีดเดี๋ยวนะวีดวัดคือกระตู้ฮูชมพูจ่ายเฮฮาปาระเบิดเห็นไหม
มันไม่มี
ไม่มีสิ่งที่อาจารย์ว่าเลย
เราเล่นเราไม่ระเบิดเรารู้อยู่เวลาเราเล่น
เนาะแต่อย่างนี้แปลว่าคนที่ได้อ่านได้ดูหรือได้อ่านโปสเตอร์เข้าไป
แต่ถ้าเราบอกว่า ชีวิตกระเทย
คนก็อาจจะไม่อยาก
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ถูกไล่ล่าไม่ใช่ด้วยปลายกระบอกปืน แต่ด้วยความเกลียดชังของคนที่ไม่เข้าใจ
อย่างเงี้ยก็ไปดู
อ่านี่ไง
อย่างเงี้ยก็ไปดูแต่ไอวิทย์วัดเมื่อกี้ก็ไม่ดู
แล้วแล้วแล้วคนจะไม่ผิดหวังด้วยเพราะเข้าไปมันจะเจอสิ่งนี้
ใช่เพราะเรื่องนี้ อ่า
แต่พอบอกวิทย์ไว้หาป่าแตกเข้าไปแล้วมันผิดหวัง
มันเป็นการสร้างความคาดหวังบางอย่างจากการที่เราดูสปอตโฆษณาแล้วไม่มีใช่
ซึ่งมันไม่มี อ่า หนังไอ้ฟัก มีฉากที่ตั๊กบงกช อาบน้ำแก้ผ้าแล้วก็เปิดกระโปรงให้พระดู นะคะ
ฉากเดียว
เป็นอยู่แค่นั้น เอามาโฆษณาเป็นหนังอีโรติก เป็นหนังเซ็กซี่ไอ้คนที่มันไปดูมันก็หวังจะได้ไปเจอความเซ็กซี่ที่มากไปกว่านั้น
อืม คาดหวังจะเซ็กซี่อ่ะ ไม่มีแล้วจ้า
ไม่มีก็ผิดหวังแต่คนที่ไม่ชอบดูหนังเซ็กซี่
ก็ไม่ไปดู
ไม่ไปดูทั้งทั้งที่หนังเรื่องนี้เป็นดราม่าที่ดีมากนะ
เชื่อดีมากใช่
คนเราชีวิตไม่สามารถมีสุขได้เพราะถูกพิพากษาโดยคนรอบข้างนะคะมันเป็นดราม่าแต่ไม่โฆษณาเป็นดราม่าหนังตะลุมพุกนะคะ
โดยสังคมใช่
เป็นหนังดราม่าระหว่าง ความรักต่างศาสนา แต่บังเอิญฉากที่เกิดมันเกิดขึ้นตอนน้ำท่วมแหลมตะลุมพุก
น้ำท่วม พายุมา
ก็มาทำโฆษณาเป็นหนัง disaster เป็นหนังพังพินาศชิบหายแบบสึนามิแบบภูเขาไฟคนเข้าไปดู
โจโอมีมีคลื่น ไม่
ไม่มีสิ่งเหล่านี้มันก็มีแค่น้ำท่วมแล้วก็หนีน้ำท่วมกันแต่เรื่องที่มันสู้กันจริงๆก็คือทำอย่างไรรักต่างศาสนาจะเป็นสุขได้
นี่ไงดังนั้นก็ฝากคนทำทำหนังนะแล้วก็
พี่บอกเลยพี่ดูโฆษณามาหลายอันพี่ผิดหวังมากพี่บอกเฮ้ยนี่มึงทำลายหนังนะโฆษณาแบบนี้เพราะว่าสิ่งที่มีในหนังไม่ได้เป็นไปตามหน้าหนัง
ก็สร้างความคาดหวังผิดๆเราเข้าไปแล้วคาดหวังอย่างจากสิ่งที่เราดู
ถูกต้อง
ก็จะ
แต่อย่างหนังหนังพจน์เนี่ยเขาให้เรารู้เลยเราจะไปคาดหวังอะไร
ใช่ ไม่ต้องคาดหวัง
หอแต๋วแตกเนี่ยเราเข้าไปเราก็รู้ว่าหูหอมันแตกแน่อืมอย่างนี้เป็นต้น
ก็ต้องขำๆกันไปใช่ดังนั้นก็อย่างที่อาจารย์แนะนำว่าเวลาเราวิพากษ์วิจารณ์อะไรเราต้องรู้ว่าเราวิพากษ์วิจารณ์เนื้องานไม่ได้วิจารณ์บุคคล
อย่าวิจารณ์คน
แล้วก็ตีกลับกันด้วยถ้อยคำสุภาพมันก็ไม่จะเกิดเรื่องน่าเศร้าแบบนี้เนาะ
ถูกต้องค่ะ
ก็ฝากเอาไว้แล้วกัน อ่ะมาอันนี้เข้าทางอาจารย์ที่สุดเพราะอาจารย์เป็นเซียนละคร อาจารย์ได้ชมนางทาส
ชมทุกตอนค่ะ
ไหมครับ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มนฤดียภายมาภัยเออสามสิบหก สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กบสุวนันท์
ค่ะ
ก็ทำได้ดีทั้งคู่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
น้องแยม
น้องแยมก็เรียกได้ว่าโอ้โหเสียงวิพากษ์วิจารณ์ สับเละเลยอาจารย์
คือน้องแยมเธอสวย
ใช่ไหมฮะ
เธอสวยมากที่เธอถูกแคสในเรื่องนี้ เพราะว่าคนวัยรุ่นพี่เนี่ย
ครับ
นะคะหรือว่าอ่อนกว่าพี่สักสิบห้าปีเนี่ย ทัน
ทันเนาะ
มนฤดีเป็นอีเย็น
ก๊อฟเนี่ยทันมลฤดีทันกบสุวรรณันท์แล้วทำได้ดีทั้งคู่
อ่าแล้วพอเทียบกันนะครับ ยิ่ง หยาดทิพย์
อ่าอย่าทิพย์
เจอยุ้ย
จิรนันท์มโนแจ่มเข้าไปเปรียบเทียบกันอืม
เขาเล่นลึกเขาไม่ได้ร้ายอย่างเดียวเขาร้ายและลึก
ลึก
แต่หยาดเล่นร้ายแต่ไม่ค่อยเห็นความลึก
อ่า
นะครับแล้วอย่าง ที่จริงๆแล้วเนี่ย เราจะไปโทษคนเล่นก็ไม่ได้มันอยู่ที่
ครับ
casting
จริงเพราะจริงๆตอนที่เปิดตัวอาจารย์เขามีการเหมือนเขาเรียกว่า fitting กันเนี่ยก็โดนตำหนิตั้งแต่ยุคนั้นแล้วนะว่ามันไม่เข้ากันหมดเลยอ่ะ
เพราะว่าอย่างวุ้นเส้นเนี่ยเขาเป็นนางแบบ
ใช่ครับ
เขาเป็นคนที่สวยในภาพนิ่ง
อ่า
แต่เมื่อเขาเคลื่อนไหวแล้วเนี่ยความลึกของการเป็นคุณหญิงแย้ม
คุณหญิงแย้มใช่
ที่ต้องทนเจ็บปวดปล่อยให้ผัวมีเมียไม่รู้กี่คนแล้วก็ผัวก็ไปนอนกับเมียน้อยส่วนตัวเองนั้นก็เจ็บปวดเนี่ยมันไม่เห็นภาพนี้
อืม
นะคะมันเห็นแต่ความนิ่งเฉย
นี่มันนิ่งไปเลยมันดูแบนๆใช่
แต่มันไม่เห็นความเจ็บปวด นะคะเพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าเป็นความโชคร้ายของดาราที่ถูกเปรียบเทียบกับผลงานเก่าที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับอย่างแยมเนี่ยหน้าเธอทันสมัยเกินไปที่จะเป็นคนโบราณ
สำเนียงอีกเนาะอาจารย์นะ
เธอพูดไทยไม่ค่อยชัด
ใช่ก็เรียกได้ว่าทั้งอี
เธอเป็นเด็กอินเตอร์
อีเย็นคุณหญิงแย้มคุณสาลี่นี่พังพระพินาศพร้อมกันไปหมด
ใช่
มันเป็นไปได้ไหมอาจารย์ว่าอะไรละครเวลารีเมคเมื่อไหร่เนี่ยคนก็จะมีความคาดหวังไว้สูงด่ากันสักพักหนึ่งเดี๋ยวละครไปสักพักหนึ่งก็จะติดมันมีโอกาสไหมอาจารย์
ไม่พี่ว่าที่ด่าก็ติด
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นละครที่เขาชอบยังไงเขาก็ดูจนจบแหละนะคะแต่เพียงแต่ดูไปก็ด่าไปก็เท่านั้นเอง
ครับ นี่มีโยเกิร์ตเล่นด้วยนะโยเกิร์ตยังไม่มานะเดี๋ยวโยเกิร์ตมานี่ก็จะโดนด่าเข้าไปอีก ก็รู้สึกว่าจริงๆผู้จัดคือคุณปิ่นณัฐนันท์ชวีวงศ์นะครับจากค่ายทีวีซีเธอก็มีความ เขาเรียกกล้าเหมือนกันที่จะเอา cast คือตอนที่ถ่ายรูปเนี้ยมีการตำหนิติเตียนเธอก็ยืนยันว่าจะทำอาจารย์ว่ามันอาจจะผิดที่ casting ตั้งแต่ต้นไหมฮะอาจารย์
พี่คิดว่าใช่ นะคะแต่ทีนี้สมมติว่า cast มาอย่างนี้แล้วเนี่ย
ครับ
คนเป็นผู้กำกับต้องตระหนักแล้ว
นี่
ต้องตระหนักว่าเราได้คนเล่นที่ดูเหมือนจะไม่ใช่ในสายตาคนดู เพราะฉะนั้นเราต้องมี acting coach ที่เก่งมาก
อืม
นะคะ
ต้องทำการบ้านเยอะขึ้นเพื่อจะเข้ามาในกองแล้วเล่นให้คนลึกให้คนเชื่อขึ้น
เหมือนอย่างตอนข้าบดินทร์
ครับ
นะคะที่คนที่เล่นเป็นบัวเนี่ยเขาบอกเลยว่า
อ่าฮะ
เขาได้รับ การ train รู้สึกน่าจะเป็นจากใครนะ
สโรชาครับเต่าสโรชา
เออจากสโรชา
เต่าสโรชา
แล้วเขาบอกสอนทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วพอออกมาบัวเธอก็เล่นดีมาก เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่า casting มีปัญหาต้องใช้ acting coach เข้าช่วย
เออแหมดีใจจังเลยคุณสโรชานี่เป็นเพื่อนกอล์ฟเพราะเพิ่งเปิดโรงเรียนไปเมื่อวันก่อนก็มีส่วนร่วมกับอย่างที่อาจารย์ว่าจริงๆอย่างที่บอกนะบางทีเมื่อไปอยู่หน้ากองเนี่ยถ้าเด็กเล่นไม่ได้ผู้ผู้กำกับอาจจะต้องใช้ acting coach ช่วย
คืออาจจะต้องบอกโอเค เข้าไปหา acting coach พี่เคยทำละครพี่รู้เด็กบางคนเนี่ยอย่างเช่นพี่เอา อะไรล่ะดัชชี่บอยมาเล่นเนี่ยเพราะเห็นว่าหน้าตาเขาดี แต่เขาเล่นไม่ได้เนี่ย
ครับ
พี่เอาเด็กอักษรศาสตร์จุฬาที่จบการละครมานั่งเป็น acting coach
เนาะ
ให้พูดประโยคนั้นให้ทำประโยคนี้ให้ทำสีหน้า เอาจนกระทั่งใช่แล้วเราถึงให้เล่น
เนาะอาจารย์ก็เป็นห่วงคืออย่างนี้ตอนนี้ก็คือเหมือนกับละครก็เสร็จไปแล้วทีนี้ก็ต้องไล่ตามดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจากสิ่งที่เขา
เอาเถอะอย่าห่วงเรื่องเรตติ้งเลยยังไงคนดูค่ะ
เนาะ คนดูอยู่เพียงแต่ว่า
ดูไปบ่นไปเพราะเขาไปเปรียบเทียบกับบลดีกับกบสุวรรณันท์
ใช่ซึ่งโอ้โหทำไว้ได้ดีเหลือเกินแล้วก็สำหรับคนที่ทำงานในรุ่นต่อๆไปอาจารย์ก็บอกว่า ถ้า casting มาผิดแล้วเนี่ย หน้ากองอาจจะต้องทำการบ้านให้เยอะขึ้น
คือขั้นตอนที่หนึ่งคือ cast ให้ถูก
อ่ะถ้า
แต่ถ้าหากว่าถูกบังคับหรือว่าถูกความชอบส่วนตัว
อ่ะ
อยากได้คนนั้นคนนี้มาเล่นนะคะก็ต้องใช้ acting coach
อืม
อย่างพี่นี่พี่อยากได้หนุ่มดัชชี่มาเล่นละครพี่เนี่ยนะครับเพราะหน้าตาเขาดีมากแล้วก็มันเซ็กซี่พอที่จะเล่นเป็นไอเด็กผู้ชายขายตัวแต่เขาเล่นไม่ได้
ครับ
พี่ก็เอา acting coach มาเป็นเด็กอักษรศาสตร์จุฬามาช่วย
เนาะ ตอนนี้ละครหลายเรื่องนะครับจำเป็นจะต้องเอาพวกดาราที่ทางช่องบังคับให้มาเล่นเนี่ยนี่แนะนำไว้นะ ลองเอา acting coach ไปช่วยละครคุณจะไม่มีปัญหา
ตอนนี้ช่องสามพี่มีปัญหาเรื่องเดียวเท่านั้นเอง พระเอกหน้าเด็กกว่านางเอกแทบจะเป็นลูกกับแม่กันอยู่แล้ว แทบทุกเรื่องเลย
ใช่
แทบทุกเรื่องเลย
เอาจริงๆ
คือ เขาปั้นนางเอกไม่ทันยังไงไม่รู้ปั้นได้แต่พระเอกพระเอกก็เลยเด็กๆบางทีบางเรื่องเนี่ย <laughs> พี่บอกนี่ เธอเล่นกับแม่เธอสามคนเลย
<laughs> เนื้อถ้านางนางเอกจะโตกว่าพระเอกทุกคน
ก็คืออย่างเช่นเรื่องอะไรนะที่เป็นหนังผีอะ
ใครเล่นนะครับอาจารย์
เจ้าเต้ยเล่นเนี่ย
เต้ยพงศ์ว่าอ๋อที่มีเจนนี่
เจ้าเต้ย มีเจนนี่
มีคุณจุ๋ย
จุ๋ย
แล้วก็มีคุณ
มีย่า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 หญิง
สามคนเออแม่เลย
เป็นเป็นแม่เต้ยทั้งสามคนนะ
นี่ไงคุณผู้ชมนี่ไงโอ้จริง
ยิ่ง
จริง
คือมันเด็กกว่าไง
ใช่
คือนานๆเราเจออย่างท็อปจรณซึ่งเหมาะที่จะเป็นพระเอกในวัยเดียวกับนางเอกทั้งหลายแม้แต่เจมส์จิก็เด็ก
เนาะ ใช่เจมส์จิเรื่องล่าสุดเนี่ยเล่นกับถ้าก็จำไม่ผิดคุณผู้ชมไม่ค่อยดูแล้วก็เบลล่ามั้งเราว่าเบลล่าก็ดูโตกว่าเจมส์จิ
ใช่ไงคือช่องสามปั้นพระเอก นะคะเยอะแต่ไม่ค่อยปั้นนางเอก
อ๋อ
ก็เลยไม่มีนางเอกวัยเดียวกับพระเอกพระเอกที่ไปเล่นเป็นพระเอกก็เหมือนกับเป็นลูกของนางเอก
เนาะ อ่ะกลับมาที่นางทาสนิดเดียวอาจารย์อย่างที่เราบอกกันว่านางทาสเขาถ่ายเสร็จไปหมดแล้วตอนนี้เขา on air อย่างเดียวคนดูทำใจยังไงดีแล้วดูให้มันสนุกให้ได้
ก็เอาเป็นว่าเนื้อเรื่องมันสนุกก็ดูไปก็แล้วกัน
เนาะมันก็อาจจะแสดงไม่สมบทบาทนิดหน่อย
แต่
casting ประหลาดหน่อยก็ทนเอาเนาะอ่ะฝากเอาไว้แล้วกัน
ทนเอาทนเอา พี่ขอยืนยันว่าตัวพี่นี่แหละจะดูตลอดไป
เนาะอ่ะนะครับก็ฝากไว้สำหรับคนทำงานเบรกหน้าครับสำคัญมากคุณผู้ชมเพราะเราจะเปิดสายนะครับไม่ใช่เปิดสายให้คุณผู้ชมส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์ หรือ Facebook ก็ได้ slash เสรีดราม่ามาถามคำถามอาจารย์เราจะเปิดเวลาเหล่านั้นไว้ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ